ชัชชาติถูกโจมตีหนักกรณีไฟไหม้สำเพ็งและสรุปทุกประเด็นเกี่ยวกับเรื่องไฟไหม้สำเพ็ง MC วรรณดารายงานค่ะ กระแสไฟไหม้สำเพ็งยังเป็นแฮชแท็กที่ติดเทรนด์ทวิตเตอร์มียอดรีทวิตกว่า สามแสน ครั้งนะคะ โพสต์นี้น่าสนใจมากค่ะ มีคนโจมตีนะคะผู้ว่าชัชชาติว่าให้ดูแลกันเองแบบนี้ไม่ต้องมีผู้ว่าก็ได้มาจากข่าวนี้ อันนี้งงมากอะไรก่อน ช่วงเที่ยงของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมานะคะ เหตุไฟไหม้ตลาดสำเพ็งอย่างรุนแรงมีรถยนต์ถูกเผาทำลายสี่คันอาคารพาณิชย์ถูกเผาวอดหกคูหา ตอนแรกพบผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุหนึ่งราย ล่าสุดมีรายงานพบผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งรายรวมเป็นสองราย และมีผู้บาดเจ็บอีกเก้ารายขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะชาวเน็ตได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นเจ้าหน้าที่สำลักควันสองคนและเสียชีวิตหนึ่งคน ทุกครั้งที่มีเหตุการณ์แบบนี้เราต้องเสียบุคลากรที่สำคัญ อยากให้จัดซื้ออุปกรณ์ป้องกัน safety ดีๆให้แก่คนหน้างานด้วยครับสาเหตุไฟไหม้เพราะหม้อแปลงระเบิดแล้วที่ไฟโหมอยู่หนักๆนั่นก็เป็นสายไฟหดหู่กับคุณภาพชีวิตคนไทยนี่เป็นความเห็นของชาวเน็ตสงสารคนเสียชีวิตทั้งๆที่ไม่ควรเลยการไฟฟ้าต้องรับผิดชอบด้วยทำไมหม้อแปลงระเบิดแรงอย่างนี้ลูกจ้างร้านเหล้านาทีเกิดเหตุเพลิงไหม้เสียใจเพื่อนหนีไม่ทันสองรายเจ้าของตึกจ่อฟ้องการไฟฟ้า ความน่าสนใจของประเด็นนี้อยู่ที่ในวงกลมค่ะ คือมีเจ้าหน้าที่ไฟฟ้ามาซ่อมหม้อแปลงแต่ยังเก็บสายไฟไม่เรียบร้อยเอ๊ะอันนี้เป็นความประมาทของเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าหรือเปล่านี่คืออาการผิดปกติของหม้อแปลงไฟฟ้าก่อนเกิดเหตุเพลิงไหม้ค่ะงั้นแบบนี้เป็นสิ่งที่การไฟฟ้าควรที่จะรับผิดชอบเต็มๆหรือเปล่าไม่เกี่ยวกับผู้ว่าไหมนี่คือสิ่งที่อาจารย์ชัชชาติผู้ว่ากทมทำนะคะเล็งหารือกฟนหลังเกิดเหตุไฟไหม้สำเพ็งเบื้องต้นได้รับข้อมูลว่ามีสาเหตุมาจากหม้อแปลงไฟฟ้าระเบิดเนื่องจากมีประชาชนถ่ายคลิปขณะเกิดกลุ่มควันลอยออกมาจากหม้อแปลงไว้ได้ทั้งนี้อาจารย์ชัชชาติได้ยกมือไหว้ขอบคุณอาสาสมัครกู้ภัยนักดับเพลิงขณะตรวจสอบพื้นที่ค่ะ อีกหนึ่งนโยบายจากผู้ว่ากทมนะคะจากเกิดเหตุนี้ผมจะเร่งรัดโครงการนำเสาไฟฟ้าลงดินให้เร็วมากขึ้นเดี๋ยวดาจะมาขยายประเด็นนี้อีกคลิปหนึ่งนะคะชาวเน็ตแสดงความเห็นต่อกรณีประเด็นคนโจมตีชัชชาติว่าชัชชาติทำงานมาได้หนึ่งเดือนสี่วันมีคนถามหาความรับผิดชอบไฟไหม้ที่สำเพ็งบางคนถามว่าชัชชาติไม่เห็นมาดูเขาคงมองว่าชัชชาติเป็นซูเปอร์แมนเนอะที่โผล่ไปไหนมาไหนได้ทันทีแล้วเขามีลูกน้องกับผอ.เขตไปทำไมว่าแต่ทำไมไม่ถามคนก่อนก่อนบ้างล่ะจ๊ะ ผู้ว่าคนก่อนก็มีไฟไหม้สำเพ็งเหมือนกันไม่เห็นว่าอะไรเลยไม่ได้ไปเหมือนท่านชัชชาติด้วยประเด็นนี้น่าสนใจค่ะคนที่บอกว่าไฟไหม้ทีไรทำไมต้องด่ารัฐบาลนายกลองฟังไลฟ์สดนี้รู้ละกันอุปกรณ์ไม่เพียงพออุปกรณ์ safety น้อยและเก่ามากมันควรที่จะต้องมีสิ่งที่ดีและเพียงพอเพื่อให้เขาสะดวกง่ายต่อการช่วยเหลือสักทีกู้มาทำเรื่องไม่เป็นเรื่องถ้าอุปกรณ์ safety เพียงพอเจ้าหน้าที่กู้ภัยคงไม่เสียชีวิตอันนี้อีกหนึ่งความเห็นของชาวเน็ตนะคะอันนี้ข้อมูลยืนยันนะคะว่าสำเพ็งไฟไหม้เกือบทุกปีค่ะควรมีมาตรการอะไรดีๆสักอย่างแล้วไหมหลังจากที่อาจารย์ชัชชาติไปทำงานทั้งวันงานสุดท้ายคือไปตรวจความเสียหายของไฟไหม้สำเพ็งและจากนั้นก็มาดนตรีในสวนที่ป่าช้าวัดดอนเพราะสัญญาไว้แล้วต้องมาก็มีคนเดินตามอาจารย์ชัชชาติอย่างล้นหลามเลยค่ะโพสต์นี้แสดงถึงคุณธรรมของอาจารย์ชัชชาติเป็นอย่างยิ่งค่ะด่าได้ข้อคิดว่าต่อให้ทำดีสักแค่ไหนยังไงก็มีคนด่าอยู่ดีค่ะทำดีและโดนด่าดีกว่าอยู่เฉยๆและด่าคนอื่นค่ะฝากกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กด repost เป็นกำลังใจให้กับผู้ว่ากทมของพวกเราด้วยนะคะฝากคอร์สทำ TikTok ปังตังไหลมาจิ้มลิงก์หน้า